กำลังมองหาที่วางโทรศัพท์มือถืออยู่หรือเปล่านะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ติดแน่นมากนะครับผมติดได้หลายจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลหน้า หรือว่าติดกระจกแบบนี้เพื่อเอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโอ เอาไว้ดู จี พี เอส นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลยนะครับอ่ะในหนึ่งกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ผมมาแกะดูกันนะครับ ในหนึ่งกล่องนะครับก็จะมีตัวแม่เหล็กนะครับ แล้วก็แผ่นโลหะให้สองชิ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาประกอบชุดแผ่นแม่เหล็กนี้ก่อนนะครับผมให้เราคลายเกลียวตัวนี้ออกมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เดือยตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดตัวนี้ล็อกไว้นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ สามารถบิดได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดเอาไว้มุมกระจกตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ดูแผนที่ จี พี เอส แล้วก็เอาไว้ถ่ายภาพคลิปวิดีโอเวลาเดินทางนั่นเองนะครับ ให้มันลอกแผ่นกาวข้างหลังตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ติดลงไปได้เลยนะครับ ติดแน่นเลยนะครับเนี่ยลองโยกแล้วนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรานำแผ่นโลหะนะครับ มาติดที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเอาไว้ช่วงข้างล่างตรงนี้นะครับ ลอกแผ่นกาวออกนะครับ ติดลงไปบนเคสโทรศัพท์นะครับ ลอกแผ่นพลาสติกสีฟ้าออกนะครับ เอามาลองติดดูกันนะครับ นี่นะครับ อยู่แบบนี้เลย บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับแบบตรงก็ได้นะ คือที่ผมติดเนี่ยผมตั้งใจจะเอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโอหน้ารถนั่นเองนะ ผมก็เลยติดแบบนี้นะ เพื่อจะให้โทรศัพท์เนี่ยกลับหัวนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ยเราสามารถถ่ายคลิปกลับหัวได้นะครับ แล้วเวลาคลิปที่เราได้นะครับ ก็จะหมุนมาเป็นแนวตั้งอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม เอียงลงได้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งขึ้นก็ได้นะครับ ติดแน่นมากเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ที่ติดโทรศัพท์มือถือดีๆแบบนี้นะครับ สามารถแตะสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ